สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับกับการอัปเดตข่าวสารยามเช้านะครับ ประจำวันศุกร์นะครับที่ 17 นะครับ เดือนมกราคม 2568 นะครับ ก็วันนี้ไปเริ่มจากตัวข่าวของ CNBC นะครับ มีการรายงานเรื่องของหุ้นเมื่อคืนนะครับ สัญญานะครับหุ้นล่วงหน้านะครับเมื่อคืนที่เขารายงานออกมานะครับ ก็ มีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดยตัวฟิวเจอร์นะครับผูกกับดัชนีดาวโจนส์เนี่ย ลดลง 30 หุ้นนะครับ ลดลง 17 จุดนะครับ หรือนะครับตัว S&P 500 นะครับ แล้วก็ตัว NASDAQ นะครับที่เป็นฟิวเจอร์นะครับลดลงทั้งคู่นะครับ 0.1% นะครับ เขาบอกว่าดัชนี S&P 500 นะครับในคืนวันพฤหัสบดีปิดตลาดนะครับลดลง 0.21% นะครับ โดยที่มีตัวของหุ้น Apple เนี่ยครับปรับตัวลดลงนะครับ 4% นะครับเป็นวันที่แย่ที่สุดนะตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับส่งผลให้ NASDAQ Composite เนี่ยลากดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงนะครับ 0.89 นะครับ ดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงนะครับ 68.42 จุดหรือ 0.16% นะครับแม้ว่าจะร่วงลงแต่ดัชนีทั้ง 3 ก็ยังมีแนวโน้มนะครับที่จะปิดตลาดในขาขึ้นได้นะครับก็ยังนักวิเคราะห์เขาก็ยังมองว่าหุ้นยังจะเป็นขาขึ้นเนื่องจากจะสนับสนุนนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเข้ามานะครับในการหนุนตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็ต้องไปรอติดตามครับแล้วก็ยังบอกอีกว่า ตัวนะครับอัตราผลตอบแทน 10 ปีเนี่ยหรือ Treasury Yield เนี่ยครับก็ ของอเมริกาเนี่ยมีการแกว่งตัวรุนแรงนะครับในสัปดาห์นี้นะครับการคุกคามด้านภาษีศุลกากรจากรัฐบาลทรัมป์ชุดใหม่นะครับแล้วก็เส้นทางที่ไม่ชัดเจนของธนาคารกลางสหรัฐนะครับในการลดดอกเบี้ยนะครับ Federal Reserve เนี่ยเขาจะลดหรือไม่ลดนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนสัปดาห์นี้นะครับเข้าซื้อทองคำตุนเอาไว้นะครับเนื่องจากความไม่แน่นอนนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นนะครับตัวผลตอบแทนพันธบัตรของ 10 ปีอเมริกาก็เลยปรับตัวลดลงนะครับต่อไปเราไปดูในฝั่งทิสโก้บ้างนะครับ ทิสโก้เนี่ยเขารายงานว่าทองคำนะครับ Gold Future นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีนะครับ เดือนโดยสัญญาของเดือน กุมภาพันธ์เนี่ยปิดที่ 2,746 นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหลังจากแตะระดับสูงสุดในรอบ 2 วันนะครับที่ 2757.60 ดอลลาร์นะครับซึ่งใกล้เคียงนะครับกับระดับสูงสุดครับเขาบอกซึ่งใกล้เคียงกับระดับสูงสุดที่ทำไว้เมื่อวันที่ 12 December นะครับก็คือ 12 ธันวาคมนะครับการพุ่งขึ้นดังกล่าวนะครับได้รับแรงหนุนจากยอดค้าปลีกที่ออกมาน่าผิดหวังนะครับและค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนแอลงในเวลาต่อมานะครับ ก็ต้องบอกว่ายอดค้าปลีก Retail Sale เมื่อวานออกมาเนี่ยจริงๆก็ออกมาตามคาดการณ์นะครับ ก็มีปรับตัวลดลงบ้างบางตัวนะครับ แล้วก็เอกสารภายในเนี่ยก็มีการรายงานออกมาจริงๆว่าปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่นักลงทุนเขาค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะเขาคาดหวังว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจอเมริกาน่าจะค่อนข้างดีขึ้นนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองที่ไม่ได้อยากจะให้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปครับไปดูนะครับเขาเขียนอีกต่อนะครับว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับ สหรัฐรายงานว่ายอดค้าปลีกเดือนธันวาลดลง 0.4 นะครับ 0.4% ซึ่งต่ำกว่าที่คาดการไว้ 0.5% นะครับลดลง 0.4 ครับที่ซึ่งเขาคาดการไว้ 0.5 นะครับและลดลงจากเดือนพฤศจิกายนที่แก้ไขแล้วนะครับ 0.8% นะครับข้อมูลนี้เมื่อรวบรวมกับดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานที่ลดลงในวันพุธนะครับ ก็ทำให้คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ครับได้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งกดดันค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนนะครับแม้ว่าตลาดจะมองในแง่ดีนะแต่การปรับลดลงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในการประชุมเนี่ยก็ต้องไปรอดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูบทความที่เขาเขียนเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนะครับ เขาบอกว่าแม้ถึงผลตอบแทนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับตัว ทองคำนะครับแล้วก็ ทำให้ผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยลดลงนะครับแต่การลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมนะครับของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือเฟดนั่นแหละนะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 นะครับ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 ก็ที่จะถึงนี้นะ 29 นะครับมกรานั้นนะครับดูไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะเขาบอกมีโอกาสเพียง 2.7% เท่านั้นนะครับที่นักวิเคราะห์หรือนักลงทุนต่างๆนะครับมองว่าอัตราดอกเบี้ยคาดการเดือนกรกฎานะที่ธนาคารกลางจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยโดยมีโอกาสเพียง 25.2% นะครับและจะคงอัตราดอกเบี้ยธนาคารกลางไว้ที่ 4.25 ถึง 4.50 เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมองนะครับว่าปีนี้เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยประมาณ 2-3 ครั้งนะครับจากการที่เห็นตัวเลข CPI แรกของปี Retail Sale PPI นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ตัวเลขแรกของปีเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อตัวเลขทั้งปีนะครับหากว่าเดือนหน้าเนี่ยมีการรายงานออกมานะครับแล้วตัวเลขมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หรือมีนาเพิ่มขึ้นเมษาเพิ่มขึ้นมันก็จะส่งสัญญาณนะครับให้นักลงทุนเปลี่ยนมุมมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอเมริกากลับมาดีนะครับภาคแรงงานยังดีอยู่เงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยก็ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เดือนต่อเดือนเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังวัดผลไม่ได้ต้องไปดูแบบรายไตรมาสนะครับ ก็เดี๋ยวไว้รอดูว่าเราไปถึงเดือนมีนาแล้วนะครับทรัมป์เข้ามารับนโยบายมารับตำแหน่งแล้วเนี่ย2ปี2เดือนถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจบไตรมาสแรกมาวัดผลกันนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีเศรษฐกิจอเมริกานะครับต่อไปนะครับเป็นบทความนะครับจากคุณฮอปแมนนะครับจากคิสโก้นะครับ แกก็ได้เขียน เนื้อหาเกี่ยวกับจีนนะครับว่ามีการรายงานเกี่ยวกับสมาคมทองคำโลกนะครับหรือ WCG นะครับ World Gold Council เนี่ยเขามีการได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับคุณ เขาเขียนว่าส่วนต่างราคาทองคำนะครับ เขียนส่วนต่างราคาระหว่างทองคำเซี่ยงไฮ้และลอนดอนนะครับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในเดือนธันวาคมแต่การถอนทองคำออกตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้นะครับ SGE เนี่ยในเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับในปี 2567 ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ 10 ปีนะครับอย่างมากนะครับตามที่คุณเลเจียเนี่ยเขาได้เขียนนะครับหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ประจำประเทศจีนนะครับของ WGC นะครับ World Gold Council ประจำประเทศจีนเนี่ยเขาเขียนออกมานะครับ ว่าในความคิดเห็นของเขานะเขาสังเกตว่านะครับเขาสังเกตว่าในปี 2567 นะครับ ปี 2567 เนี่ย ถือเป็นปีที่แข็งแกร่งนะครับสำหรับทองคำไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีใดก็ตามนะครับโดยที่ราคาทองคำในรูปแบบหยวนเพิ่มขึ้น 28% นะครับถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดครับตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ขณะที่ทองคำนะครับในรูปแบบของดอลลาร์เพิ่มขึ้น 27% นะตั้งแต่ปี 2553 นะครับยังบอกอยู่ว่าความเสี่ยงด้านรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกนะครับ และการซื้อทองคำของธนาคารกลางอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หยวนที่อ่อนแอเมื่อเทียบดอลลาร์ส่งผลให้ราคาทองคำหยวนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ นี่เขาก็ให้มุมมองนะครับจริงๆ ถ้าจะอ่านบทความให้หมดนี้ก็นะครับเขาเป็นบทความที่เขียนเอาไว้เกี่ยวกับจีนว่าในช่วงตรุษจีนนะครับ เขาซื้อขายทองคำเนี่ยในช่วงตรุษจีนค่อนข้างเยอะประเทศจีนนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีการตุนของธนาคารกลางเข้ามาด้วยนะครับของจีน PBOC นะครับ ซื้อทองคำแท่งเพิ่มเข้านะครับก็เป็นการป้องกันเรื่องของกำแพงภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับเป็นการปกป้องค่าเงินหยวนนะครับของประเทศจีนเขาก็เลยซื้อนะครับทองคำเพิ่มเข้าในสต็อกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอัปเดตนะครับในฝั่งของตัวข่าวสารเช้านี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับมีการรายงาน GDP ของจีนออกมานะครับค่อนข้างดีนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่ 4.6 นะครับกลายเป็น 5.4 GDP ไตรมาสที่ 4 ของจีนออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็กดดันค่าเงินดอลลาร์นะครับเมื่อเช้านะครับกดดันค่าเงินดอลลาร์ให้ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ได้เยอะจีนเนี่ยยังไม่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นจากการที่โดนนักลงทุนมองนะครับว่า เข้าข่ายการขยายตัวทางเศรษฐกิจครับ วันนี้นะครับจะมีดัชนี Core CPI นะครับของตัว ฝั่งยูโรโซนก็ต้องไปติดตามนะครับถ้าหากออกมาดีนะครับก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์ปิดสัปดาห์นี้ในแดนลบนะครับก็อาจจะฟื้นตัวไม่ขึ้นนะเพราะนั้นก็ต้องไปรอดูนะครับคืนนี้ฝั่งอเมริกานะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมีแค่รายงานยอดการ รายงานจำนวนที่อยู่อาศัยนะครับหรือยอดการสร้างบ้านเพิ่มขึ้นนะครับก็จะอยู่ในหมวดของอสังหานะครับคืนนี้ก็ไม่น่าจะอะไรมากนะครับในตัวเลขของแกเอาต่อไปเราไปดูในเรื่องของ Technical Analysis กันครับว่าค่ำคืนนี้นะครับเราจะเป็นไงหรือเช้านี้จะมีคู่ไหนน่าเทรดบ้างนะครับ เราไปเริ่มที่ราคาทองคำนะครับ ทองคำนะครับในรูปแบบของราย4ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนะครับขึ้นมาทดสอบกรอบบริเวณ โซนด้านบนนะครับ <coughs> ครับทองคำราย4ชั่วโมงนะครับขึ้นมาทดสอบกรอบบริเวณราคา 2,724 นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถผ่าน 2,725 ขึ้นไปได้นะครับ โดยราคามีการปรับตัวลดลงในช่วงเช้าวันนี้นะครับแล้วก็คาดว่าราคามี การไซด์เวย์นะครับรอนะครับทิศทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นการไซด์เวย์ปิดตลาดหรือไม่ก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมานะครับในวันนี้ทีนี้เราไปดูนะครับแนวโน้มของราคากรอบราคาวันนี้นะครับให้ไว้ที่ราคา 2,740 นะครับถึง 2,670 มีการปรับกรอบราคานะครับทุกคนแนวต้านให้ไว้ที่นะครับระดับ 2,740 2,735 นะครับ 2,730 และ 2,720 นะครับ โดยมีแนวรับนะครับอยู่ที่ 2,710 2,700 2,690 2,687 2,680 2,675 นะครับ แนะนำนะครับวันนี้หากราคามีการปรับตัวย่อลงนะครับแต่ไม่หลุดนะครับ 2,700 นะครับตรงโซนนี้นะครับ 2,700 นะถ้าราคาไม่หลุดลงไปนะครับแนะนำว่ามีการย่อลงมานะครับจุดแรก 2,710 นะครับเข้าซื้อจุดที่1นะครับ ราคาปรับตัวลงต่อนะครับ ไม่หลุด 2,700 นะครับ จุดซื้อจุดที่ 2 นะครับ แนะนำว่าขา buy ยังได้เปรียบนะครับ ขา sell นะครับ หากจะทำการขายรอพิจารณาแถวราคา 2,730 นะครับ ซึ่งเป็นตัว high เดิมนะครับ ทั้ง 2 ครั้งที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นบริเวณที่น่าสนใจนะครับ 2730 หากราคารอบนี้ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะครับ อาจจะมีแรงเทขายกลับลงมาได้รุนแรงอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น pattern double top triple top ด้วยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังสำหรับราคาทองคำนะครับ อย่าลืมว่าผมให้แนะนำนะครับในการเข้าซื้อมากกว่าก็คือรอให้ราคาปรับตัวย่อลงหานะครับกรอบแนวรับนะครับ 2,710 นะครับ จุดเข้าซื้อที่1นะครับ แล้วก็ 2,700 นะครับ จุดเข้าซื้อที่2นะครับ เทขายทำกำไรออกนะครับในระยะประมาณ 500-1,000 จุดเช่นเคยนะครับ หรือถ้าใครจะถือลุ้นมากกว่านั้นนะครับ แนะนำตั้งสถานะบังทุนเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขา sell แนะนำนะครับ รอราคาทดสอบ 2,730 ก่อนนะครับ ค่อยเข้าตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับ ต่อไปเราไปดูดัชนีคู่อื่นบ้างนะครับ ไปดูคู่ EU บ้างนะครับนะ EU เมื่อคืนผมให้นะครับ sell limit ไว้ยังใช้โซนเดิมเลยนะครับ ยังใช้โซนเดิมนะครับทุกคนก็คือใช้โซนนี้เลยนะครับ ก็คือ sell limit ที่ 10304 นะครับ ราคาขึ้นมานะครับเข้าออเดอร์ฐานะ sell ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้ TP ไว้ที่ 10263 นะครับ กับ TP ที่ 2 10213 นะครับ SL จุดยอมแพ้ที่ 1.0356 นะครับ เราไปดูค่าเงินบาทในเช้านี้กันบ้างนะครับ ครับ ค่าเงินบาทในเช้าวันนี้นะครับ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ ค่าเงินบาทนะครับ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ ปรับตัวอ่อนค่านะครับ ก็ทำให้บาทเราวันนี้อยู่ที่ 34.46 นะครับทำให้ใครที่ต้องการปรับพอร์ตการลงทุนนะครับ ก็แนะนำว่าค่าเงินถูกลงนะครับ ตอนนี้มีโอกาสที่จะหลุด 34.43 นะครับ แล้วแนวถัดไปของราคาอยู่ประมาณ 34.35 นะครับ คาดว่าจะปิดตลาดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ในการเกณฑ์ที่แข็งค่าได้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 34.43 กับ 34.35 ต้องรอรุ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ว่าจะปรับตัวลงต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับช่วงเช้าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝาก